บัดนี้หลวงพ่อก็เทศน์อยู่ตลอดว่าอย่าสงสัยอย่าหาคำตอบ
<laughs> ก็อยากมาขอหลวงพ่อยืนยัน <laughs> ค่ะ
ถูกต้องแล้ว บางคนเกิดความสงบเย็นอยู่ในระหว่างท่ามกลางอกบางคนก็ขนหัวลุก บางคนก็อยู่เอาแต่ที่นี่ จุดใดมันอยู่ได้ ก็ให้มันมีความรู้สึกตัวอยู่หั่น
ค่ะ
แต่ว่าจุดสำคัญคือลมหายใจเท่านั้น นอกนั้นเป็นการอาการสัพพัญญะคือรู้สึกตัว
ค่ะ
ถ้าในความรู้สึกตัวเฮาอิ่มเอิบอยู่ระหว่างท่ามกลางอกภพเกิดบ่ได้อุเบกขาแล้วมันจึงเป็นได้อันนี้ หมายถึงเฮาบ่คิดพุ่นคิดพีแล้วแต่ว่าเฮา สิ่งสำคัญคือลมเด้อ เกิดหยังขึ้นก็สร้างกูอยู่กับลมเลยมันสิขนหัวลุกมันสินิ่มๆนวลๆมันสิ เย็นระหว่างท่ามกลางอกก็สร้าง ตัวสำคัญคือลมหายใจเท่านั้นนอกนั้นรู้เฉยๆเข้าใจคำว่ารู้เฉยๆบ่บาดนี้ เจ้าว่าอย่าไปว่าอัน คำว่ารู้สึกตัวเฉยๆนั่นแหม มันแม่นอยู่บ่มันเป็นหยังคือเป็นแนวนี้บ่ให้ว่าแนวนี้
<laughs> บางเทื่อค่ะบางเทื่อก็เผลอเผลอคือกันน่ะ
นั่นแหละจังว่ามันคือเป็นแนวนี้นะ คือบ่แม่นอยู่คือเป็นหยัง ผีบ่เจ้ากรรมนายเวรบ่อิหยังอันนั้นอะไรไปเลยเดี๋ยวนี้เลยออก ความรู้สึกมันเลยออก พอเฮาส่งความคิดไปหาเหตุผลมัน เฮาไปสงสัยมัน
ค่ะ
นั่นอย่าสงสัยให้รู้สึกตัวเฉยๆรู้สึกว่าเย็นอิ่มเอิบ ระหว่างท่ามกลางอกนี่ อิ่มเด้เห็นบ่ล่ะหันเธอคือสิน้ำตาไหลออก เห็นบ่ล่ะ นั่นแหละ เป็นจังซั่น แค่ว่าให้รู้สึกตัวเฉยๆบัดนี้ ความคิดเฮาอย่าไป หาถามสื่อมัน แม่นหรือบ่แม่นจริงหรือบ่จริงเป็นหยังนอกูเป็นหยังนอกูสิบ่เป็นบ้าบ่กูสิบ่นั่นนี่บ่สารพัด ก็ลมอย่างเดียวหังนิ่งอยู่กับลมเลยบัดหังคัก มานั่งสิคอยอุ้ยเย็นบ่โตพุ่นบัด จังซั่นแหละเฮ็ดถูกแล้ว
ค่ะ
บ่ต้องฝึกหยังอีกเฮ็ดถูกแล้วเพราะว่าจุดสำคัญคือลมเข้าลมออกเท่านั้นนอกนั้นอาการสิจักขนหัวลุกจักหน้าตึงๆเด้
ค่ะ ค่ะ
เป็นคือให้ไตนำนั่นนี่
ค่ะ
นั่นแหละ ถูกแล้วนี่คืออาการปีติ ปีตินี่เป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌานไม่ห่างจากฌานผู้เจริญสติปัฏฐานสี่นี่ถูกแล้วเรียกว่าอยู่ในกายแล้ว สติลมหายใจเข้าออกสัพพัญญะรู้สึกตัว นี่รู้สึกตัวว่านิ่มๆนวลๆรู้สึกตัวว่าอิ่ม ในอกนี่
ค่ะ
รู้สึกตัวว่าขนลุกรู้สึกตัวว่าหน้าหยาหน้าชา เฮ็ดหยังอยู่ก็เฮ็ดได้เด้อบาดนี้เด้อ
ค่ะ
บ่แม่นสิไปนั่งหลับตานั่งเจ็บแข้งเจ็บขาอยู่หั่น พลิกคิงเด้อแต่มันเจ็บแข้งเจ็บขาแต่ละคนนั่นนะ
ค่ะ
มันบ่ได้ไปนำขาดอก มันเอาอยู่นำหูดังนี่ตัวจุดสำคัญมันเลย
ค่ะ
หยังก็สร้างลมหายใจอย่างเดียวจื้อไว้เลยบาดนี้ นั่นแหละบ่แม่นว่าสิไปนั่งเอาแต่ท่ามันเด้ เห็นว่าคนนั่งท่าโอ้ยยามใดสิเลิกเจ็บขาบ่สั่นเนาะคิดแต่นำขา เห็นบ่ล่ะ เอ้ยโอ้ยหลิ่วตาเบิ่งแล้วหลิ่วตาเบิ่งอีกจักบ่เลิกจักเทื่อ นั่นแหละรอเลิกเป็น5 นาทีปาน3 ชั่วโมงก็โลด <laughs> <laughs> สำคัญจุดสำคัญคือ หายใจเข้าพุทหายใจออกโทอย่างเดียว ตัวนี้อย่างอื่นๆมันสิเกิดขนหัวลุกขนคิงลุกเบิดตนเบิดโตวูบวูบวาบวาบ ก็สร้างอันนั้นห้ามคิด เนี่ย ประคองลมอย่างเดียวมันจะคอยไหลลึกเข้าลึกเข้าไหลลึกนี่ เย็นอิ่มเอิบเข้าเย็นอิ่มเอิบเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆบัดนี้ แล้วให้มันสติตั้งมั่นแบบนั้นซะก่อนตั้งมั่นก็ตั้งมั่นในลมนั่นแหละ
ค่ะ
เฮาจะค่อยๆเห็นดอกคำว่าความเกิดดับเฮาจะค่อยเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเองดอก
ค่ะ
เอาสมถะนี่ให้มันมั่นคงซะก่อนสมถะคือลมเข้าลมออกนี่แหละ
ค่ะ
วิปัสสนาแล้วพวกเจ้าสิคิดเองดอกคนเฮานี่เกิดตายเบิดน้อนี่มันก็เป็นวิปัสสนาล่ะ เห็นอนิจจังเห็นอนัตตาแล้วนะเห็นบ่ล่ะ จักกูสิหาอิหยังกะดอเนาะหาอยู่หากินซ้ำตายไปก็พอนะ บ่ดิ้นรนอันนั้นนี่เกินทะเยอทะยานเกินไปมันก็ค่อย บ่ค่อยโกรธค่อยโมโหตัวมันละความอยากมันก็ละเอาเองแบบนั้นแหละมันสิคอยเป็นของมันเองเด้อ
ค่ะ
ที่สำคัญเลยจื้อไว้หล่นลมหายใจ มันสิเกิดจังขึ้นวูบวูบวาบคือสิลอยคือสิโตอ้วนโตใหญ่โตสูงแล้วแต่เฮาสิฮู้จักมันซื่อๆนั่นแหละ บ่ให้คิดออกสิ่งที่คิดมากที่สุดคือคิดในลม คิดว่ากูต้อง ดูลมเข้าดูลมออกดูลมเข้าดูลมออกมันแค่นี้ ว่ามันหอดมือฟงตัว เวลามันอันเต็มที่ของมันล่ะ ประเภทนั่งจังซี่เนี่ยทางคนมือสะบัดออกตัว ตื่นอยู่แต่ว่าต้องประคองลมอย่างเดียว กลับเข้ามาอีกถ้าผู้นั่งท่านี้ วันนี้ยืนก็เฮ็ด ยืนเดินนั่ง นอนได้เบิดเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างสำคัญลมหายใจพี่บ่ได้เอาท่า
ค่ะ
นี่แหละ
ฉันมาขอคำยืนยันกับหลวงพ่อหม่องนี้ล่ะค่ะ <laughs> สงสัย
นั่นแหละ บ่ต้องบาดนี้ บ่ต้องไปหาความหมายมัน
ค่ะ
รู้แล้วเลื่อนว่าโอ้นี่บอกเพิ่นว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้สึกเฉยๆเนี่ย
ค่ะ
กระทบสัมผัสแค่รู้สึกเพียงกาย ไม่คิดไม่นึกมันไหวจิตจงตั้งมั่นอยู่ในลมหายใจเท่านั้นนี่จื้อตัวนี้โลดจิตจงตั้งมั่นอยู่ในลมหายใจเท่านั้น นั่นแหละครับว่าสติคือหยังสติคือรู้ลมเข้ารู้ลมออกนึงเด้ แต่กี้มันกว้างคิดไป เนาะ สติแปลว่าคิดถึงนั่นคิดถึงนี่ก็แม่นแต่ว่าเฮาสิให้ความมั่นคงของสติคือสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก นี่เฮาฟังพุทธเจ้าเว้าหรือว่าเฮาฟังพุทธวจนะนี่ เวลาเฮาเพิ่นเวลาพวกเธอทั้งหลายไปอยู่เรือนว่างอยู่ถ้ำเงื่อมผาภูเขาเห็นบ่ หูขาเข้า ตั้งกายตรงดำรงสติให้มั่น หายใจเข้ายาวก็รู้ว่ายาวนั่นแม่นหยังสั่นสติ หายใจเข้ายาวก็รู้ว่ายาวหายใจออกยาวก็รู้ว่ายาวเห็นบ่ล่ะสั้นก็รู้ว่าสั้นนั่นเป็นวิธีเพิ่น ให้ต้นแบบมั่นแบบนั้น
ค่ะ
รู้หายลมหายใจเข้ายาวเข้ายาวประคองสติดำรงสติให้มั่นอาการปิติเกิดอาการปิติเกิดปัสสัทธิเกิดความเย็นที่จะว่านั่นแหละนั่นแหละปัสสัทธิ เมื่อปัสสัทธิเกิดแล้วสมาธิย่อมชื่อว่าเป็นจิตตั้งมั่นเมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว คำว่าอุเบกขานั่นน่ะ ถ้าเฮา บ่ออกจากลมหายใจ มันก็อุเบกขาอยู่จังซั่นมันสิลึกกว่านั้นอีก
ค่ะ
บัดนี้เจ้าบ่อุเบกขาที่โอ้มันแม่นหยังคือเป็นแนวนี้นี่นะ
ค่ะสงสัย
นั่นล่ะมันเลยเอิ้นว่าอุเบกขาบ่ได้
ค่ะ
ผ่านอุปจาระไม่ได้
ค่ะ
นี่แหละ อาการปีติทั้งเบิดเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้อยู่ในฌานทรงฌานเจริญฌานเจริญสติ นั่นแหละมั่นใจโลดบาดนี้แล้วก็ฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆฟังไปผู้ใดเฮ็ดเป็นอยู่บัดนี้
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้
<laughs> นั่นเด้
ก็เฮ็ดห่างๆเฮ็ด
เฮ็ดห่างๆมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเอาจัก3เทื่อ บ่แม่นเป็นเวลาเด้ เฮานึกได้ยามใดเฮาเฮ็ดโลด นั่งทำงานทำการอยู่ก็สร้างเฮาคือว่าก่อนสินอนเด้อเน้นตอนนอนเอาพวกเจ้าเริ่มฝึกใหม่นั่นน่ะ อันนี้เอาได้ตลอดเวลา
บ่ได้ตลอดเวลา
ต้องเฮ็ดให้มันได้ตลอด พวกเริ่มฝึกใหม่นะก็สิเฮ็ดบาดนอนก็เอาหน้าว่ะ เฮ็ดบาดนอนแต่ว่ามันหลับไปตื่นนอนแล้วรีบจับเข้าลมหายใจโลด ธรรมดาแล้วคนตื่นนอนมามันสิง่วงเงียง่วงเงียแล้วมันสิคิดนั่นคิดนี่ก่อนเด้แต่ว่าเฮาดึงความคิดมาไว้ในลมหายใจเด้อบาด หายใจเข้าหายใจออกอยู่หั่นล่ะพุทโธพุทโธพุทโธมีอาการปีติเกิดขึ้นหรือขนหัวลุกจักหน่อยแวบหนึ่งพอลุกโลดบาดนี้ไป แล้วกลางเว้นมาพักเที่ยงก็เฮ็ดแหน่จักหน่อยเลย บ่แม่นไปนั่งหลับตาเด้ พวกเจ้าสิอยากอายคนไปนั่งหลับตา
ย่างเดินนั่งหยังได้
โอ้ยนั่งเก้าอี้แค่นั้นอยู่พุ่นแต่ว่าเฮาเหลือบตาเบิ่งปลายจมูกรู้ลมเข้ารู้ลมออก แค่อาการปีติเกิดแวบเดียวหมายถึง ความรู้สึกที่มันเกิดนิ่มนวลอยู่กลางหน้าผากก็สร้างขนลุกก็ตาม อิ่มๆเอิบๆนิดๆหน่อยๆพอมื้อละ3เทื่อยังต่ำ เด้อ <laughs> มันเป็นง่ายๆนึงได้บาดนี้แล้วเนี่ยเจ้าเหลือบตาเบิ่งปลายจมูกหายใจเข้า พุทหายใจออกโธพุทโธเป็นโลดนะ เนี่ยมันมาถึงหม่องมันก็ง่ายๆนึงเด้อล่ะ ง่ายวะ
ค่ะ
มันเป็นเหรอเด่น
มันจิ้วขึ้นมาดิ
ก็นั่นแล้วก็นั่นแหละทำนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> หลังจากก็อยู่กับลมนั่นแหละนอกนี้เจ้าก็รู้สึกโตซื่อๆรู้สึกว่าเอ้ามันขึ้นมานี่แล้วมันขึ้นมานี่แล้วมันเย็นในกระดานหน้าผากแล้วบางทีมันก็ซาบซ่านเต็มหัว บางทีมันก็ล่ามขนลุกวืด อันนั้นเป็นแค่ให้รู้สึกโตซื่อๆบ่ให้ไปคิดนำมัน
ค่ะ
เนี่ยง่ายว่าบาดนี่
ค่ะ
ยิ่งมาอยู่ต่อหน้าก็ทั้งเป็นง่ายเนาะ
<laughs> อันหลวงพ่อมาจังไดเป็นนักบ่ได้
ก็จังซั่นล่ะ วางได้ก็เป็นเลยเหรอยากจัง
ค่ะ ตะกี้ฉันบ่ได้ฝึกแบบนี้ค่ะหลวงพ่อฉันฝึกพุทโธค่ะฝึกพุทโธนั่งตอนแรกก็สวดมนต์เนาะค่ะ
อืมอืม
หลวงพ่ออยู่บ้านเพิ่นพาสวดมนต์
อืม
สวดมนต์ทำวัดเช้า ทำวัดเช้าแล้วนั่งสมาธิต่อแล้วมันเกิดความสงบไหมค่ะ
อืม
ความสงบแบบเย็นแบบพุทโธอยู่ในใจมันสิ
นั่นแหละ เออ เออ
ค่อยตอนแรกค่อยๆเด้ค่ะไอ้เสียงดังขึ้นดังขึ้นพุทโธในใจดังขึ้นดังขึ้นบัดนี้พุทโธหาย
อืม
แต่ว่านั่งบ่ได้โดน
อืม
หมู่ไปหลายคนไปนำกันหลายคนก็มาเอิ้นจั่งซี้
เออเออ
มาเอิ้นกัน ก็ได้แค่นั้นล่ะค่ะ
นั่นแหละ กังวลในหมู่คณะแน่เบิดเวลาแน่นั่นนี่แน่หลายอย่าง
ค่ะ ค่ะกัง วลนำผู้นี้นำเพราะว่าต้องเพิ่นเป็นเบาหวานต้องฉีดยาต้องป้อนข้าวต้อง
อืมอืม อืมอืม
เป็นให้เขาทุกอย่างแหมค่ะหลวงพ่อ
อืมเออ
ค่ะ
บัดนี้การปฏิบัติน่ะบ่ได้ไปต้อง เวลาเราบ่ได้กำหนดว่าเฮ็ดได้เลยป้อนข้าวมันอยู่ก็เฮ็ดได้
ค่ะ ค่ะ
ป้อนข้าวอยู่เราก็เบิ่งลมหายใจเรา ป้อนเข้าไปป้อนเข้าไป ย่างล้างถ้วยล้างจานล้างชามได้เบิดปัดถูกวาดบ้านได้เบิด นั่งเล่นอยู่นำมันก็เล่นแต่ว่าเฮาอยู่นำลม กายอยู่เบิ่งมันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปหั่นไปนี่ก็สร้างแต่ว่าเฮาอยู่ในลม สติอยู่กับลมเด้อ
ค่ะค่ะ
แล้วมันง่ายๆนึงเด้ ง่ายว่าเมื่อกี้นี่เกิดวืบวาบวืบวาบขึ้นรถแหละ
ค่ะ เป็นขึ้นมา
จืดขึ้นไปเลยเห็นบ่พุ่นเข้าไปในผีเลยพี่
ค่ะเจอขึ้นมา
ในกระดานหน้าผากเห็นบ่
<laughs>
ง่ายๆ ไปฝึกฟังเอา
ค่ะ
เฮ็ดนำบัดนี้มันสิคอยรู้เองดอก ฟังไปเรื่อยฟังไปอ๋อตัวนี้อ๋อตัวนี้ไปเองดอกนะมันค่อยๆว่างค่อยๆปล่อยเองดอก
ค่ะ
หลวงพ่อก็สอนซุมื้อหยังก็เลยเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
แปลนเบิดซุมื้อเลยเนาะ
แม่นอยู่ค่ะเว้าแบบหลวงพ่อเทศน์แบบ บ่ต้องแปลค่ะบ่ต้องแปลค่ะ
บ่ต้องแปล บ่ต้องไปคิดลึก
แม่นค่ะ <laughs> ฟังง่าย
บ่ได้คิดลึกบ่ได้คิดมาก
ค่ะ
นั่นแหละมันบ่ได้แปลอีกเด้
แม่น
มันแจ้งคักปานนั้นแล้ว
แกล้งจนแบบฉันแบบ
เนาะ
ใจแบบใจโล่งใจสว่างอยากมาหาหลวงพ่อเลยนะคะ
ก็จังซั่นเลยคือมันบ่ได้แปลบ่สงสัยหยังอีกเลยคำเว้าเพิ่นนี่
ค่ะ
ตอบให้ตอบให้ตอบให้โลดเนาะ
ค่ะ <laughs> บ่ได้สงสัยเลยค่ะ
เออจังมื้อนี้แฮ่งเปลี่ยนคักเลยครับ มื้อนี้แจ้งเลย มันเข้ากับอยู่บ้านนะครับ ที่ หลวงพ่อเทศน์มื้อนี้เข้ากับอยู่บ้าน
ปัจจุบันพวกเจ้าหั่นแหละไปหาทำบุญทำทานหาตะขอมันแม่นทำบุญดอก
ครับ
ทำบาปเนาะ
ครับ
เนาะไปหาทานกับทานเพิ่มทุกข์แลกของเนาะ แล้วก็ท่าเอาอยู่หั่นแหละเฮ็ดบ่ได้นั่นเดี๋ยวกูสูนด่าเพิ่นบ่ที่ แม่นบ่ล่ะ บัดนี้เข้าใจดีแล้วโอ้มันแม่นความเพิ่นนี่แม่นบ่ล่ะ มันบ่แปลหยังอีกเลย กูเฮ็ดมานี่แม่นเพิ่นว่าเบิดเลยปานว่ามันอยู่นำกูพุ่นแหล้วเนาะ เมื่อเราบอกพวกนั้น
อร่อย
ไปเมื่อสั่น
หลวงพ่อพวกฉันสิขอโอกาสลา
เออไป ไปไป
กราบลาพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เออคิดฮอดจังมาอีก แต่ว่ามันมีแนวอันแทนความคิดฮอดข่อยอยู่เด้ลมหายใจ
แม่นเจ้าค่ะนี่ล่ะที่มันอุ่นใจแม่อันนี้ล่ะ
ลมหายใจสติพวกเจ้าอยู่กับลมหายใจสติคือลมเข้าสติคือลมออก
จังว่ากราบขอบพระคุณพระอาจารย์อย่างสุดยอด
ไปเมื่อจะเบาดู จะให้พวกเจ้าอีก
นี่ล่ะอันแนวอุ่นใจพระอาจารย์
อารัมภบทบ่แล้วเป็นนี่เมื่อ
อยู่บ้าน ตลาดไม่ยนั่งเลย
พูดเป็นล่า